สวัสดีครับทุกคน มาชิดเลี้ยงนกคุณ ผมทางกรงนกต่อ อาชีพของผมครับ ผมเนี่ย ประมาณเลี้ยงนกคุ้มประมาณ ห้าสิบปีแล้ว ผมจะบอกมาชิดทุกคน นกคุ้มตัวเมีย หรือ เชื่อหรือไม่เชื่อ ตัวเมีย เป็นผู้ชาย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  เพราะอะไร ครับ ผมจะบอก เวลา ให้ ให้อาหารไก่ตลอด ตั๊กแตนไม่เคยให้ ไอ้นี่ก็ไม่เคยให้ ผมเลี้ยงนกทุกอย่าง นกต่อของผม เป็นผู้ชายแล้วสองตัวแล้ว ผมปล่อยที่ป่าช้า ที่นา เวลาเปลี่ยนนิดนิดเดียวต้องให้บำรุง นะ นกต่อ เป็นผู้ชาย หรือเชื่อไม่เชื่อ เราให้อาหารไก่ตลอด ไม่เคยให้ตั๊กแตน ไม่เคยให้ บะเกง นี่ภาษามาลายูว่าบะเกง ผลอาชีพ ทางคนนขายด้วย ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ผมขายออกแล้วประมาณหกสิบลูก ประมาณสามปี ผมเลี้ยง ทุกอย่างไก่ป่า ผม ทางกรงตัวนี้ ยังไม่เสร็จนะครับสวัสดีครับคลิปต่อไป